สวัสดีค่ะ วันนี้พาท่านมาชมตลาดนัดต้นไม้ที่หน้าห้างโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ วันนี้มาเดินห้างแต่มาเจอตลาดนัดต้นไม้ก็เลยพาท่านชมก่อนนะคะ ประเดิมเลยนะคะ ร้านนี้เจ้าแรกนะคะ พาท่านมาเดินชม ต้นแรกเลยก็คือ องค์หญิงทอฝันนะคะ เห็นต้นใหญ่ก็น่าสนใจอยู่ค่ะ เพียงแต่สงสัยว่าเขา สีสันเขาจะเป็นอย่างไรแค่นั้นเองนะคะ ก็ถามน้องคนขายอยู่ก็ยังเป็นมือสมัครเล่น พี่สาวให้มาขายก็เลยมายังไม่รู้ราคา นะคะ ก็เลยพาท่านชมก่อนนะคะ ต้นนี้ น้องเขาบอกผิดไปนิดนึง น้องเขาบอกว่าดารานพรัตน์ไม่น่าจะใช่นะคะ น่าจะเป็น ดาราประกายเพชรค่ะ ต้นลายจุดๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ สวยค่ะ มาชมไปด้วยกันนะคะที่หน้า ห้างโรบินสันเขามีตลาดนัดต้นไม้ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2565 นะคะ เชิญชมไปด้วยกันค่ะ สวยเนาะ
อันนี้สวย ไม่เคยซื้อ
อยู่ที่ตลาดต้นไม้บุรีรัมย์นะคะอันนี้
อาจารย์เลี้ยงบอนเหรอคะ
กำลัง
อ๋อกำลังเริ่ม
ค่ะ ยังไงก็ กำลังเป็นสวนเล็กๆอยู่ แต่ว่าไม่รู้จักชื่อเนาะคนขายก็ไม่รู้จักชื่อ สวยมากๆเลยค่ะ
อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสี
มีเพชรเจ็ดสีอ๋อนี่เพชรเจ็ดสีนะคะ
อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสี แต่ว่ามันยังไม่กัดสี
ค่ะ
มันต้องกัดออกเป็นสีขาว
ค่ะ สวยมากเลย ที่ดูมารู้จักแต่ชายชลเนี่ย
ฮิตเขาฮิตสุดแล้ว
เขาฮิตเนาะ แต่ว่าเขาไม่ยอมติดราคาก็เลยยังไม่รู้ราคานะ อันนี้ก็รู้จักนะ
นี่ก็จะเป็นหลวงราช
อันนี้หลวงราชนะคะ แต่ว่าไม่ติด
แต่มันเป็นหลวงราชของอินโดมันจะก้านมันจะใหญ่
เอาบอก
อินโดมันจะไม่ค่อยเหมือนของไทยของไทยมันจะ
เอา
บางกว่าสีสดกว่า
อ๋อมีต่างประเทศอีก ของอินโด อันนี้ต้นแม่แล้วเนาะใหญ่แล้ว
ค่ะอันนี้หนุมานออกศึก อันนี้หงเหินค่ะ
ค่ะ ออกศึกทำไมใบสวยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ เนาะ สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นอันนี้ต้นแม่ขายไหมคะ
ขายค่ะอาจารย์
แต่เขาก็ไม่ยังไม่ติดราคาเนาะ
อ๋ออันนี้หนู ราคา500หนูเหลือ450ได้
นี่นะต้นแม่นะ
ใช่ค่ะเป็นไซส์เดียวกันค่ะหัวใหญ่
อ๋อ
หัวใหญ่ไม่ใหญ่ดูที่โคนใบค่ะมันจะ คือถ้าโคนใบแข็งแรงแบบนี้แสดงว่าหัวมันใหญ่
อ๋อแต่
เราก็สามารถเอาไปผ่า
อ๋อนี่ยังไม่ผ่ายังไม่จอม
ค่ะไม่เคยผ่าเลยค่ะของหนูไม่มีไม้จอม
เหรอคะ อ๋อ
หนูซื้อมาแล้วหนูก็เพาะแล้วก็ปลูก
เหรอคะหนูมีสวนเองใช่ไหมคะอยู่บ้าน
ค่ะ ปลูกที่บ้านค่ะแต่เหมือนสวนเลยแหละค่ะ
บอกบ้าน
พี่สาวบังคับมาขาย <laughs> บอกว่ามันเยอะแล้ว
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมบอกไว้ในนี่เผื่อมีคนค่าบอก
ได้ค่ะ 065
065
639
639
3997ค่ะ
3997 ชื่
ค่ะชื่อป้อค่ะปอปลาไม่โทร
อร้านชื่อน้องป้อเนาะเจ้าของร้านเนาะ
ใช่ค่ะอยู่กินวิวหมู่บ้านบุรีรัมย์กินวิว
ที่ โอ้อยู่บ้านบุรีรัมย์กรีนวิว
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้ว
ใช่ อยู่แถวนั้นเหรอคะรู้ว่ารู้จัก
ท่าน รู้จักละหมู่บ้านหรือเคยไปบ้านมะค่า
อ๋อบ้านมะค่าใช่ใช่ ดูได้
ถ้าท่านไหนสนใจก็
มาดูได้ค่ะ
เชิญไปดูได้นะคะที่หมู่บ้านกรีนวิวบุรีรัมย์
ใช่ค่ะใช่
อยู่ในเมืองค่ะใกล้เมืองบุรีรัมย์ค่ะ
ในเมืองค่ะ
ไม้สวยมากๆค่ะ
ได้เพื่อนมา
วันนี้ร้านมาออกร้านที่โรบินสันที่บุรีรัมย์นะคะ
ใช่ค่ะตลาดนัดต้นไม้
นี่เป็นวันตลาดนัดต้นไม้วันที่3ถึงวันที่5ใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ท่านไหนสนใจก็มาชมต้นไม้ได้เลยนะคะต้นไม้สวยๆราคาจับต้องได้ค่ะกำลัง มีแต่สวยๆนะคะ ร้าน คุณป้อน้องป้อนะคะ มาออกร้านที่โรบินสันบุรีรัมย์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ